อ่ะอ่ะอ่ะแต่หรอกยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ เอาใหม่ปะเอาใหม่ปะ
สวัสดีครับพี่หลุย สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปแวะไปหา ยังไงก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ รักเหมือนเดิม
สวัสดีครับพี่หลุย มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday to you ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับพี่เบิร์ดนานๆนะครับ อย่าลืมน้องคนนี้นะ น้องคนนี้รักเสมอ เมื่อไปเจอคนใหม่รักพี่ตลอดไปไม่หาคนใหม่ไม่เจอ แง่ Happy Birthday ครับพี่ สุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หลุยพี่
ดังหน่อยดังหน่อย
Happy Birthday นะครับพี่มีความสุขมากๆขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ สวยๆขึ้นเยอะๆนะครับพี่ มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้พี่หลุยมีความสุขมากๆนะคะ สวยๆและรวยๆตลอดไปค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะอาหลุย ขอให้อาหลุยมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณอาหลุยมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูพิมพ์เสมอเลย พิมพ์รักอาหลุยนะ ขอให้อาหลุยมีความสุขมากๆค่ะ Happy Birthday ค่ะอาหลุย
สวัสดีครับพี่หลุยครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ ปีนี้ผมคงไม่ได้กลับไปนะครับแสดงความยินดีด้วย ขอให้พี่หลุยกับพี่เบิร์ดรักกันนานๆนะครับ สวัสดีครับ Happy Birthday ครับพี่ ต่อเลย
สวัสดีครับพี่หลุย ผมบอลนะพี่จำผมได้ปะ ผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะพี่แต่ผมรู้ว่าวันเป็นวันเกิดพี่ ก็อยากให้พี่มีความสุข มากๆเลย แต่ผมรู้พี่มีความสุขอยู่แล้ว ยังไงดีจะพูดยังไงต่อ อยากให้พี่สุขภาพแข็งแรงทั้งพี่หลุยแล้วก็พี่เบิร์ดด้วย ผม ยังไงอะไม่ค่อยมีเวลาเลยพี่ อยากจะเข้าไปหานะพี่ปีใหม่ผมอยากจะเข้าไป แต่มันไม่มีเวลาจริงพี่ต้องดูแลเมียพี่เมียผม โหดร้าย มันไม่ใช่โหดร้ายหรอกพี่มันก็ ต้องอยู่กับกับเขาอะ การมีลูกมีเมียนั้นมันลำบากจริงพี่ ตุ้งตังไม่ค่อยมีเลยพี่มีงานอะไรพี่ส่งให้ผมบ้างนะ ถ้าให้พี่มีความสุขมากนะครับพี่ ครับผมครับพี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday Happy birthday to you. สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ สุขสันต์วันเกิดค่ะอาหลุยมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้อาหลุยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้อาหลุยรักกับอาเบิร์ตนานๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะป้าหลุยน้องเอมค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ป้าหลุยสุขภาพแข็งแรง ฝากถึงหนูนิดหนูหน่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะป้าหลุยหนูชื่อน้องเอิญนะคะ คิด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  ขอให้ขอขอให้ป้าหลุยสุขภาพแข็งแรง และมีอายุยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอฝากความรักกับป้าหลุยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่หลุย ขอให้มีความสุขมากๆนะครับพี่ ก็ยังไงก็ช่วยดูแลพวกเราต่อไปนะพี่นะ ผมก็มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกเลยนะพี่นะสวัสดีครับ
อาเจสุดสวยอาเจ Happy birthday นะจ๊ะ อาเจอาเจของน้อง อย่าหนีน้องไปไหนนะ จงมีกินมีใช้จงมีให้น้องๆทุกคนอุดมสมบูรณ์ วักดี Happy Birthday จ้า
พี่หลุยสุดสวย แสนใจดีขอให้พี่หลุยมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนา พี่เบิร์ดรักมากๆ จุ๊บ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 
ต้องเรียบร้อย Happy Birthday ป้าหลุยสุดที่รักค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขอยู่กับพวกหนูตลอดไปนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ I love you Happy Birthday ค่ะป้าหลุยสุดที่รัก ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขอยู่กับหนูตลอดไปนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday นะคะพี่หลุย ขอให้พี่หลุยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้พี่เบิร์ดรักพี่เบิร์ดหลงแบบนี้ตลอดไปนะ เป็นที่รักของน้องๆทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
สุขกายสบายใจยิ่งขึ้นนะครับพี่
รวยๆเฮงๆค่ะ รักนะจุ๊บ
Happy Birthday ป้าหลุย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะจากอาตินจากรถ
Happy Birthday ค่ะพี่หลุย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สามีรักสามีหลงค่ะ
Happy Birthday ครับพี่หลุย ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะ แล้วมาช่วยเลี้ยงหรรษาด้วย
กราบสวัสดีพี่หลุยครับ เนื่องในโอกาสวันดีขึ้นปีใหม่ ขอให้พี่หลุยมีความสุขมากๆนะครับ ตลอด เก้า ปีที่รู้จักกันมา เจ้าบอลบุ้งขึ้นตีน เอาไหม ออกไงวะ
สวัสดีครับพี่หลุย Happy Birthday นะครับพี่ ขอให้พี่หลุยมีความสุขมากๆนะครับ อยู่เป็นที่รักน้องๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา ก็ตามมาท้ายสุดที่คือลืมทำของตัวเองเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้พี่เบิร์ดกับพี่หลุยมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตคอยช่วยเหลือมาตลอดครับ ขอให้พี่หลุยพี่เบิร์ดมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับพี่หลุยครับ
นาดาก็ขอให้ป้าหลุยมีความสุขความเจริญกิจการเฮงๆนะคะว้ายสวัสดีครับป้าหลุยอู้สวัสดีค่ะสิคะก็ขอให้ป้าหลุยมีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะนาดาและก็คุณป้าพ่อและคุณแม่ป้าป้าป้ามาขออวยพรให้ป้าหลุยมีสุขภาพแข็งแรงกิจการค้าขายเฮงๆนะคะ Happy Birthday ค่ะป้าหลุย
Happy Birthday นะคะพี่หลุย ขอให้เป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆแบบนี้ตลอดไปนานๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนขอให้ได้ขอให้โดนนะพี่ อายุมั่นขวัญยืน พี่เบิร์ดรักพี่เบิร์ดหลง
ครัวอาหารโลกของเรา เย้ <laughs>
เย้ว้าย
Happy Birthday ครับพี่หลุย
ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้พี่หลุยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยค่ะ
Happy Birthday
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
มีความสุขมากๆค่ะพี่หลุย
ขอให้สามีรักสามีหลงนะครับพี่ เย้
สุขสันต์วันเกิดพี่หลุยนะครับ ขอให้มีความสุขมาก
สุขสันต์วันเกิดพี่หลุยครับ อ้วนๆ <laughs> ตัวใหญ่ใจดีอย่างนี้ยิ่งไป
จุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดคุณหลุย ปีนี้ก็ครบ สี่สิบ ปี แล้วคุณหลุยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนเสมอมา ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปให้มี สุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการที่หวังไว้ เป็นพี่ที่น่ารัก เป็นแม่ที่น่ารักของลูกๆ แล้วก็เป็นเมียที่น่ารักของเราตลอดไป ให้มีความสุขมากๆจ้ะ
จบๆอ่ะ
จบๆ
Those days of warm rains come rushing back to me. Miles of windless summer.